ดูสีสันทุกคน อย่างกับดินแดนขนมหวานเลยทุกคน <laughs> สีสันนี่สวยจริงๆนะครับผม นี่ครับบรรยากาศข้างล่างนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 3 โมงนะครับผม ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับผมนะ ยังมีราวกั้นไว้อยู่นะครับผมนี่ แต่นักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปกันแล้วนะครับผม ปีนี้ก็จะเป็นธีมแบบหมู่บ้านแล้วก็รถไฟนะครับผม สวยมากๆ นี่นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ สบายดี สวัสดีทุกคน ตอนนี้ศูนย์อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตต้นคริสต์มาสตอนกลางวันนะครับผม ที่เขาทำต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนะครับ เขาก็กลางคืนเขาเปิดไฟแล้วนะครับผม อย่างสวยเลยทุกคนนะ มีผู้คนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับผม ดู สวยมากครับ ต้นคริสต์มาสตรงนี้น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสที่สูงแล้วก็ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแล้วนะครับผม ดูทุกคน ดูห้างครับ ดูห้างกับต้นคริสต์มาส น่าจะประมาณเทียบกับตึกประมาณ 4 ชั้น 5 ชั้นนี่แหละทุกคนนะ ดู ปีนี้บอกเลยว่าเป็นธีมที่สวยงามนะครับผม เป็นแบบหมู่บ้านแล้วก็รถไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ดูวิวข้างบนนี่ สวยมาก เอาจริง สวยมาก นี่ครับ บอกเลยว่าปีนี้จัดหนักจัดเต็มครับ ถือว่าช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนก็เข้าสู่ไฮซีซั่นนะครับ ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะครับเป็นพิเศษ นี่ครับบรรยากาศข้างล่างนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 3 โมงนะครับผม ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับผมนะ ยังมีราวกั้นไว้อยู่นะครับผมนี่ แต่นักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปกันแล้วนะครับผม ปีนี้ก็จะเป็นธีมแบบหมู่บ้านแล้วก็รถไฟนะครับผม Merry View 2025 นะครับผม สวยจริงๆนะครับ นี่ครับสวยมาก เป็นต้นคริสต์มาสที่สูงว่าสูงแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์หน้าห้าง Apple Store นะครับผมผู้คนก็มา ช็อปสินค้ามาซื้อโทรศัพท์ แล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ สวยจริงๆครับผม โอ้โห ไม่แน่ใจว่าปีนี้ใหญ่กว่าปีกายหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าใหญ่มาก มาดู ตรงสถานที่จริงนี่ใหญ่จริงนะครับผม เทียบเท่ากับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ความสูงนะประมาณ5ชั้น นี่ครับ เวลากลางวันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับเมื่อคลิปก่อนศูนย์มาถ่าย เมื่อตอนกลางคืนนะครับผม อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ นะคลิปนี้นี่มาอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นธีม สีแดงแล้วก็สีแบบสดใสทุกคนนะสีม่วงสีชมพู นะครับผม โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับเป็นรถไฟเป็นหัวรถจักรไอน้ำนะครับผม สวยมากๆ นี่นะครับ Central World Berry View นี่นะครับกลางคืนนี้จะเปิดไฟอย่างสวยงามเลยทุกคนนะ มีไฟประดับ คือแบบ ตู้รถไฟนี่สามารถขึ้นไปได้นะแต่ว่าขึ้นจากข้างใน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผม ก็เป็นห้องแบบ ติดแอร์ด้วยทุกคนนี่ นะ ทำกันแบบยิ่งใหญ่จริงๆนะครับห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ถ้า พูดถึง เรื่อง วันคริสต์มาสในเซ็นทรัลเวิลด์นี่คือใหญ่สุดแล้วนะครับผม นี่ครับเป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวเราเข้าไป ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปในแบบข้างในนะครับผมแต่เลื่อนเข้าตรงนี้ได้เพราะว่าเป็นทางเข้าของเซ็นทรัลนะครับ นี่ตรงนี้ก็จำลองแบบ สระน้ำหรือเปล่า สวยจริงๆครับผม สุดยอดการตกแต่งการออกแบบนะครับผม ก็จะมีผู้สนับสนุนอย่างโค้กอย่าง Honda ก็มีนะครับผมนะ มิสทีนนี่เป็นร้านมิสทีน นะครับผม นี่ครับ นี่น่าจะเป็นแบบ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหรือเปล่าทุกคนนะ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่หลักๆเลยที่เราเห็นคือโค้กมีโค้กด้วย สวยจริงอะทุกคนนะ เมื่อปีกายเนี่ยไม่ได้ใช่แบบนี้นะ แต่ละปีเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นธีมแบบ การ์ตูนบ้างก็มีเป็นแบบโมเดลอะไรโมเดลการ์ตูนที่เขามา โปรโมทสินค้าเขานะครับผม นี่ครับ มุมนี้เหมือนอีกเมืองหนึ่งเลยทุกคน สวยจริงๆครับผม โอ้โห มันเข้ากันดีจริงๆทุกคนมาดูสีสันนะครับผม กลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟแล้วนะครับผมเมื่อวันก่อนที่สวนมาคลิปก่อนน่ะเขาเปิดไฟ แต่ต้นคริสต์มาสนะครับผมแต่ว่า เป็นแบบ บ้านเนี่ย ยังไม่ได้เปิดไฟแล้วก็รถไฟที่เราเห็นเมื่อกี้ที่มีหลอกไฟประดับมันยังไม่เปิดไฟนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราก็คอยมาดูกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ยอมรับเลยเรื่องการออกแบบเรื่องการทำเรื่องทำก่อสร้างต่างๆเรื่องการปรับนะคนไทยนี่เขาเก่งจริงนะครับผม ว้าวตรงนี้คืออะไร สวยจริง นี่ครับ ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมนะก็ทำกันเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นเวทีแน่นอนนะครับผมนี่สวยงาม อยากเห็นตอนที่เขาเปิดแบบเต็มระบบนะทุกคนนะ น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะเปิดได้มั้งหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับผม เพราะว่าเดือนนี้ก็พฤศจิกายนแล้วนะครับผมก็ใกล้เข้าสู่ เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับผมนะ Merry Christmas นะครับผมก็เป็น เทศกาลของศาสนาคริสต์นะครับ ว้าวตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะครับผม น่าจะเป็นร้านค้าที่เขา ขายอาหารกันนะครับตรงนี้ เขากำลังทำกันเลยนะครับผม น่าจะเป็นช็อปต่างๆแน่นอน จุดนี้ สวยมาก จัดแบบยิ่งใหญ่จริงๆ นี่ครับ ดูสีสันทุกคน อย่างกับดินแดนขนมหวานเลยทุกคน <laughs> สีสันนี่สวยจริงๆนะครับผม นี่ครับ Central World Merry Christmas นะครับผม เป็นเวที สวยจริงๆครับผม เป็นหมู่บ้านเลยครับผม Merry View Central World Merry View อย่างสวย เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ดีกว่า ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของประเทศไทยครับผม ก็จะเห็นผู้คนเดินแบบพลุ่งพล่านแบบเยอะกว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าหน้าหนาวเข้ามาแล้ว ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับผมนะ ฝนไม่ค่อยตกแล้ว ก็อาจจะมีแบบบางวันก็อาจจะตกนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่นอนนะครับผม สวยมากๆ จัดหนักจัดเต็มปีนี้ เดินออกตรงนี้ไหม อ๋อ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าก่อนทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าห้างมีน้ำพุ ปกติก็มีอยู่นะครับผม อย่างสวย ถ้าถึงวันงานก็น่าจะมีแบบพ่นอะไรนะทุกคน ฟองน้ำนะทุกคนนะ ลูกโป่งนะครับผม ทำให้เหมือนแบบวันคริสต์มาสจริงๆนะครับผมนะ คือหิมะตกนะทุกคน ต้องมี ปีกายนี่ก็มี สีสวยมาก เอาละครับผม ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์พาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศต้นคริสต์มาส ณ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ล่าสุดจัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ พาทุกคนมาชมตอนกลางวันนะครับ สวยจริงนะครับผม สวยจริง เราได้เห็นสีสันต่างๆ ที่เขาทำขึ้นมานี่บอกเลยว่าสุดยอดครับ ที่นี่เป็นที่จัดงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับผม อย่างต้นคริสต์มาสที่สูงมากๆ นะครับผม เอาละ ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี สวัสดีครับ